คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้เราก็มากันอีกครั้งนะครับผมกับเกมตีตุ่นนะวันนี้เรามี point เริ่มต้นนะครับผมอยู่ที่400 point เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้เป็นไงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับเริ่มที่5ก่อนแล้วกันนะครับผม ไป ลุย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  โห วันนี้ตึงกันนะเนี่ย เชี่ยดูดิตีไม่ติดเลย ถามจริง โอ้โหติดยากมาก โอเคโอเคโอเคเริ่มได้คืนแล้วผม โหแสดงว่าเซตเมื่อกี้แม่งเป็นเซตหลอกหมดเลยน่ะ อันนี้ก็เกินไปบางที มานี่ไงราชินีมาผมโอเคได้พอยคืนแล้วครับ มาไหนนี้ต้องตีเป็นกำไรลดให้ได้ผม มา โหเชี่ย เพื่อแค่จะครองกำไร600 200ให้อยู่เนี่ยก็ถือว่ายากแล้วเนี่ย ดูดิตอนนี้ลดลงมาเรื่อยๆเลยนะผมเหลืออยู่575เอง อ้าวลดลงเหลือ530อีก ไม่ดีแล้ว โอเคอะซุยมา ผมว่าน่าจะพอหาทางได้อยู่นะ โอเคตอนนี้กำไรขึ้นมา500แล้วครับโอเค600แล้ว มาผมว่าได้อีกผมว่าได้อีก เอาหน่อยเว้ยหน่อยเว้ยใช้15โอเคได้อยู่ ถ้าเกิดดูต่ำกว่าประมาณเอา800แล้วกันนะครับผมถ้าต่ำกว่า800เดี๋ยวผมพอเลยแล้วกันนะ ตอนนี้หัวไปก่อนครับผมตอนนี้เรามี900นะครับ โอเคมาเว้ย อยู่ที่1,100เนาะ โอเคระเบิดมาครับผม ไป ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง ผมรู้สึกว่าเริ่มที่จะไม่ค่อยมาแล้วนะครับ เอาไงดีอะจริงๆผมว่าการจบที่ประมาณ900นี่ก็ถือว่าไม่แย่นะครับผม โอเคถ้าดูต่ำกว่า900รอบเนี่ยผมพอเลยแล้วกันนะ ตอนนี้1,100แล้ว ผมเดี๋ยวขอบคุณจริงๆนะทุกคนที่ราชินีเข้านะครับ มันถึงได้พีกลับมาได้นะแต่ตอนนี้ก็อ่ะ โอเคก็ประมาณนี้แล้วกันทุกคนคลิปนี้ก็อยู่ที่900 point นะครับผมเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็ถือว่า โอเคมากแล้วแล้วกันนะทุกคนในคลิปนี้นะครับงั้นวันนี้ผมว่าผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย